สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูณัฐพลโวไลหรือครูโจ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราอยู่ที่วิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณม ห้า วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเภทของนวัตกรรมหรือ โฟร์ พี of Innovation นั่นเองเอ๊ะประเภทของนวัตกรรมเนี่ยถ้าเรานำนวัตกรรมมาแบ่งเป็นประเภทประเภทต่างๆเนี่ยมันน่าจะมีกี่ประเภทครับ น่าจะมี อ่ะตอนนี้นักเรียนน่าจะเห็นเฉลยคำตอบอยู่เนอะ ถ้าเรามานำมาแบ่งเนอะนำมาแบ่ง เป็นประเภทต่างๆก็น่าจะมีสี่ประเภทคราวนี้ไอ้เจ้าสี่ประเภทของนวัตกรรมที่ถูกแบ่งเป็นประเภทต่างๆเนี่ย มันถูกแบ่งเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ประเภทแรกเลย เราเรียกว่านวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์หรือบริการ คราวนี้พอนักเรียนอ่านชื่อแบบนี้แล้วนะนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์หรือบริการหรือ Product Innovation ครูอยากให้นักเรียนลองนึกภาพตามดูซิว่าเอ๊ะนวัตกรรมอะไรในปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์หรือบริการบ้าง เออพอนึกออกไหมครับ นวัตกรรมอะไรเอ่ยที่มันไปเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์หรือบริการ ที่เรียกว่า Product Innovation มีไหมครับ อลองดูซิตรงกับที่นักเรียนคิดไว้ไหมครับอาจจะไม่ตรงไม่เป็นไรนะนักเรียนลองดูคอนเซปต์นะของนวัตกรรมแบบแรก โทรศัพท์มือถือแบบเก่า แบบเก่านะแบบเก่าเป็นหน้าตาแบบนี้เนอะหรืออาจจะก่อนหน้านี้ก็ตามหรือหลังจากนี้ก็ตาม นวัตกรรมที่มันไปเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยมันไปเปลี่ยนแปลงยังไงครับ มันไปเปลี่ยนแปลงให้ไอ้เจ้าโทรศัพท์ที่มีฟังก์ชันรับสายกับโทรออกแล้วก็ส่งข้อความได้เนี่ยให้มันมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างในปัจจุบัน เป็นอย่างไรครับ เห็นไหมครับนี่คือประเภทแรกเลยก็คือนวัตกรรมที่มันไปเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์หรือบริการก็คือจากโทรศัพท์เก่าๆที่แค่ โทรได้รับสายได้ส่งข้อความได้กลายเป็นสมาร์ทโฟน ที่นอกจากจะโทรนอกจากจะรับสายยังถ่ายรูปยังทำงานอื่นๆได้เต็มไปหมดเลย นี่คือลักษณะของนวัตกรรมประเภทแรกครับหรือ Product Innovation คราวนี้แบบที่สอง แบบที่สองครับเราเรียกว่า process innovation ก็คือนวัตกรรมที่มันไปเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิตครับ นวัตกรรมอะไรที่มันไปเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิตการนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการบ้างล่ะถ้าเป็นแบบแรกเมื่อกี้นี้นักเรียนน่าจะพอ นึกออกแล้วว่าเอ๊ะอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงหน้าตาไปนั่นคือแบบแรกถูกไหมครับแต่แบบที่สองเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิต อาจจะไกลตัวเรานิดนึง พอนึกออกไหมครับว่าน่าจะมีนวัตกรรมอะไรบ้างที่มันไปเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิต ยกตัวอย่างเช่นนี่ครับร้านขายของชำร้านขายของชำเนอะหรือเราเรียกว่าร้านโชห่วยอะไรแบบนี้นะครับก็จะจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปเนอะ ปนเปเต็มไปหมดเลยนะครับมันถูกเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรครับ ถูกเปลี่ยนแปลงเป็น ร้านสะดวกซื้อแบบต่างๆที่มีข้าวของเป็นระเบียบมีหมวดมีหมู่ มีความน่าซื้อน่าเข้าไปใช้บริการมากขึ้นสามารถใช้บริการในด้านอื่นๆได้นอกจากที่เราจะเข้าไปซื้อสินค้าหรือบริการอย่างเดียวอาจจะมีเรื่องของการรับชำระค่าบริการต่างๆสามารถโอนเงินสามารถเติมเงินโทรศัพท์ได้สามารถรับส่งพัสดุได้ นี่ก็คือนวัตกรรมที่มันไปเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิตหรือการนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการครับจากร้านขายของชำทั่วไปกลายเป็นร้านสะดวกซื้อที่มีความสามารถมี เครื่องอำนวยความสะดวกหรือสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มมากขึ้น คราวนี้นวัตกรรมแบบต่อไป แบบที่สาม น่าจะเป็นอะไรเอ่ย นวัตกรรมที่เกี่ยวกับ position innovation เป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งของผลิตภัณฑ์หรือบริการ ฟังดูชื่อแล้วก็อาจจะงงๆเนอะเราไปดูตัวอย่างกันครับว่าเอ๊ะนวัตกรรมที่มันเข้าข่ายแบบที่สามก็คือ position innovation นี่คืออะไร ตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์นมกล่องครับ เอ๊นมกล่องนี่มันเข้า position innovation ยังไงครับ นะ ผลิตภัณฑ์นมกล่องเนี่ยเนอะเมื่อผลิตขายภายในประเทศจะเน้นให้ผู้บริโภคเนี่ยเห็นถึงสรรพคุณและก็ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์แต่ถ้าเมื่อขยายเข้าสู่ต่างประเทศ จะปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ผลิตภัณฑ์เป็นระดับ พรีเมียมมากขึ้นเพื่อให้ได้ผลดีจากตลาดต่างประเทศนั่นเอง นี่ก็คือลักษณะของนวัตกรรมที่มันเปลี่ยนตำแหน่งของผลิตภัณฑ์เปลี่ยนตำแหน่งในที่นี้ก็คืออาจจะปรับเปลี่ยนคุณสมบัติอาจจะเพิ่มคุณสมบัติอาจจะเพิ่มอะไรก็ตามให้มันยกระดับมากขึ้นจากตำแหน่งหนึ่งไปยังตำแหน่งหนึ่งนั่นเองครับอย่างเช่นตัวอย่างผลิตภัณฑ์นมกล่องที่ครูยกตัวอย่างไปนั่นเอง คราวนี้หลังจากที่นักเรียนดูไปสามตัวอย่างแล้วมีคำถามอยากให้นักเรียนตอบคำถามครับคำถามนี้ก็คือถ้านักเรียนต้องการส่งสินค้าสู่ตลาดต่างประเทศ นักเรียนควรจะปรับเปลี่ยนสินค้าอย่างไรให้ดูน่าสนใจและเป็นที่นิยมของกลุ่มลูกค้าครับ ถ้านักเรียนเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ อยากจะส่งสินค้าไปขายต่างประเทศ อาจจะช่องทางต่างๆก็ได้นะ อาจจะผ่านแอปหรือผ่านตัวแทนก็ได้ นักเรียนควรจะปรับเปลี่ยนสินค้าอย่างไร ให้ดูน่าสนใจครับ อย่างแรกเลย เราก็ต้องดูกลุ่มลูกค้าต่างประเทศเนอะว่าเขาชอบแบบไหน เขาชอบแบบเดียวกับที่คนไทยเราชอบหรือเปล่า เราก็ต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของหีบห่อบรรจุภัณฑ์ เรื่องของ position เรื่องของคุณภาพ เรื่องของระดับของมัน เรื่องของหน้าตามันถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนหรือคำนึงถึงนั่นเอง ก็คือปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้มีความโดดเด่น สวยงาม ทำให้สินค้ามีคุณภาพดีมากขึ้น คราวนี้เราดูไปแล้ว สาม พี ถูกไหมครับ เรามาดู P ที่สี่กัน P ที่สี่นี่ก็คือ Paradigm Innovation Paradigm Innovation คืออะไร คือนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงกรอบแนวคิดของผลิตภัณฑ์หรือบริการ ยกตัวอย่างเช่น ธนาคาร ธนาคารมันไปเปลี่ยนกรอบแนวคิดยังไงอ่ะนักเรียนคงจะเคยเห็นภาพ จากเดิมนะ จากเดิมสมัยก่อนเราไปธนาคาร เราไปธนาคารเราไปต่อคิว ถอนเงิน กดเงิน ฝากเงินอะไรก็ตามนะครับ ใช้เวลาในการดำเนินการก็มาก มีสถานที่ในการดำเนินการก็จำกัด แต่ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงกรอบแนวคิดของผลิตภัณฑ์แบบนี้นะ หรือธนาคารแบบนี้ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ถูกเปลี่ยนไปอย่างไร หลายๆคนในปัจจุบันใช้โมบายแบงกิ้งเพิ่มมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปธนาคารแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้ หรือจะโอนเงินจะฝากเงิน หรือจะทำอะไรธุรกรรมการเงิน ก็สะดวกมากขึ้นบนสมาร์ทโฟนเราถูกต้องไหมครับ นี่ก็คือ P ที่สี่ หรือ Paradigm Innovation ก็คือกรอบแนวคิดของการใช้งานผลิตภัณฑ์เนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้ว จากเดิมใช้อีกแบบหนึ่ง ปัจจุบันแนวคิดได้ถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบ นี่คือ P ที่สี่ ครับ หรือ Paradigm Innovation นั่นเอง หลังจากที่นักเรียนรู้จักประเภทของนวัตกรรมไปแล้วนะครับ เรามาดูกันหน่อยซิว่า เอ๊ะ ถ้าเราต้องการสร้างการเติบโตแล้วก็ขยายธุรกิจเนี่ยมันมีหลักการที่สำคัญอย่างไรบ้าง เพราะอะไร เพราะนี่คือหลักการที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้จริงในอนาคตที่นักเรียนเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะครับ อย่างแรกเลย ถ้านักเรียนต้องการสร้างการเติบโตและขยายธุรกิจของตัวเอง หนึ่ง จะต้องพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มีอยู่เดิมหรือสร้างขึ้นมาใหม่ให้ได้ครับ อย่างเช่นอะไรนะ อย่างเช่นนี้นะครับ การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์หรือบริการอย่างแรก หนึ่ง ก็คือจัดโปรโมชั่นครับ นักเรียนคงจะเคยเห็นห้างร้านในปัจจุบันเนี่ย ถึงเวลาก็จะจัดโปรโมชั่นถูกไหมครับ อย่างเช่นหน้าร้อน หน้าร้อนแบบนี้ ประเทศไทยมักจะจัดโปรโมชั่นสินค้าอะไรครับ หน้าร้อนก็ต้องเจอพวกเครื่องปรับอากาศเยอะไปหมดเลยถูกไหมครับ นี่ก็คือหลักการแรกของการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์หรือบริการครับ จัดโปรโมชั่นนั่นเอง อย่างต่อไปอยากจะขายให้ดีขึ้น อยากจะสร้างการเติบโตหรือขยายธุรกิจให้ดีขึ้น อย่างต่อไปก็คือต้องสร้างบรรจุภัณฑ์ให้ดูสวยงาม ให้ดูสวยงาม ให้ดูน่าใช้ตามตัวอย่างครับ นักเรียนมีคุกกี้ มีขนม มีบิสกิต ถุงแรกใส่ถุงนะใส่ถุงพลาสติกธรรมดามัดยางรัดยางไว้แบบที่สองครับเป็นคุกกี้แบบเดียวกันเลยแต่ใส่กล่องสวยงาม นักเรียนแบบไหนน่าจะจูงใจให้คนเข้าไปซื้อมากกว่ากันครับ น่าทานมากกว่ากัน แน่นอนครับก็ต้องเป็นแบบใส่กล่องสวยงามถูกไหมครับนี่ก็คือหัวใจสำคัญอีกอย่างนึงก็คือการสร้างบรรจุภัณฑ์ให้สวยงามอย่างต่อไป ถ้าต้องการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์หรือบริการ อย่างที่สามก็คือใช้กระแสความชอบทางสังคมเพื่อดึงดูดลูกค้าครับ อ่าตอนนี้สังคมเรามีแนวโน้มหรือความชอบของกลุ่มเป้าหมายเราไปทางไหนเราก็ต้องดึงความชอบตรงนั้นเนี่ยมาอยู่ในผลิตภัณฑ์เราให้ได้เช่นผลิตภัณฑ์ของเรา เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับวัยรุ่นอ่าวัยรุ่นตอนนี้ชอบอะไรถ้าชอบดาราเกาหลี ก็ต้องดึงเขามาเป็นพรีเซนเตอร์นะถ้าชอบสิ่งไหนก็ดึงสิ่งนั้นมาประกอบหรือเข้ามาเป็นส่วนร่วมในธุรกิจเราเพื่อให้กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยสนใจสินค้าเรามากขึ้นครับนี่ก็คือประเด็นแรกเรื่องของการสร้างการเติบโตและขยายธุรกิจก็คือการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มีอยู่เดิมหรือสร้างขึ้นมาใหม่ครับ อ่ะซึ่งมีหัวใจสามอย่างคือจัดโปรโมชั่น สร้างบรรจุภัณฑ์ ใช้กระแสความชอบ อย่างต่อไปครับ จะสร้างการเติบโตและขยายธุรกิจต้องคำนึงถึงการหาตลาดและเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ด้วย นะต้องหาตลาดนะครับมีสินค้าที่ดีอย่างเดียวแต่ไม่มีตลาดขาย มันก็ไปไม่รอดถูกไหมดังนั้นนักเรียนต้องคำนึงถึงช่องทางการขายด้วยการหาตลาดในที่นี้ไม่ใช่การเดินไปหาตลาดเพื่อตั้งสินค้าเราเท่านั้นนะแต่เป็นการหาช่องทางการขายต่างๆเช่นอะไร เรามีสินค้าที่ขายทาง ห้างร้านอยู่แล้ว ยังไม่พอ เราควรจะเปิดช่องทางเช่นทางเว็บไซต์ ทางแอปพลิเคชัน หรือทางอื่นๆเพิ่มเติมถูกไหมครับเพื่อให้สินค้าเราขายได้มากขึ้น นะหรือการขยายฐานลูกค้าใหม่ นะเรามีสินค้าผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มลูกค้าเดิมเรา ติดตามสินค้าเราอยู่ตลอดแล้ว เราก็จะมีรายได้คงที่เท่าเดิมอ่ะหรือถ้าเขาเปลี่ยนไปรายได้เราก็อาจจะลดลงดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือต้องพยายามหากลุ่มลูกค้าใหม่ด้วย พยายามเอาสินค้าของเราไปเผยแพร่ ไปนำเสนอให้กลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งได้ทดลองใช้นะถ้าเขาชอบถ้าเขาเห็นว่าดีเขาอาจจะใช้สินค้าของเราก็ได้ครับ นี่ก็คือการสร้างการเติบโตและขยายธุรกิจแบบที่สองก็คือการหาตลาดหรือเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ กลยุทธ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งของการสร้างการเติบโตทางธุรกิจนะครับก็คือกลยุทธ์ของ Ansoff Matrix กลยุทธ์นี้มีหลักการยังไงนะครับกลยุทธ์นี้ใช้หลักการทางการตลาดก็คือการวิเคราะห์ เมทริกซ์สี่ช่องเมทริกซ์สี่ช่องนี้ได้แก่อะไรบ้างได้แก่การวิเคราะห์ตลาดเดิมการวิเคราะห์ตลาดใหม่การวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เดิมการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นเมทริกซ์สี่ช่องเพื่อหาความสัมพันธ์กันและก็วิเคราะห์เพื่อนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์พัฒนาสินค้าและก็เข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ได้ดีขึ้นโดยความหมายของแต่ละองค์ประกอบมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเลยตัว A ตัว A นี่หมายถึง Market Penetration ก็คือการเข้าถึงกลุ่มตลาดเดิมและก็ผลิตภัณฑ์เดิมให้ได้ก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อคงลูกค้าเดิมไว้ให้ได้เพื่อหาข้อมูลว่าลูกค้าเดิมเนี่ยต้องการสินค้าเราแบบไหนมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมไหมเพื่อเราที่จะนำข้อมูลนั้นมาพัฒนาเป็นสินค้าใหม่ อย่างต่อไปก็คือ B B คือ Product Development การเข้าถึงกลุ่มตลาดเดิมและผลิตภัณฑ์ใหม่ครับเพื่อวิเคราะห์ตลาดเดิมของเราแล้วก็วิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราให้ได้ว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราจะสร้างเข้าไป เอาไปใช้ในตลาดเดิมเนี่ยเขายอมรับไหม ลูกค้าเดิมเรายอมรับไหมถ้าเขายอมรับก็น่าจะไปได้ดีนะครับส่วนต่อไปก็คือตัว C ครับตัว C สีฟ้านี่นะก็คือ Market Development Market Development คืออะไรคือการเข้าถึงกลุ่มตลาดใหม่โดยใช้ผลิตภัณฑ์เดิมครับ เรามีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วที่ใช้กับกลุ่มเดิมเราลองนำผลิตภัณฑ์นั้นน่ะ ไปเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ครับ นะว่าลูกค้ากลุ่มใหม่เนี่ยสนใจและก็ชอบในผลิตภัณฑ์ตัวนั้นของเราไหมถ้าชอบหมายความว่าเราสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบเราก็ต้องหากลยุทธ์เข้าไปปรับปรุงแก้ไขผลิตภัณฑ์ครับและส่วนสุดท้ายก็คือตัว D diversification ก็คือการเข้าถึงกลุ่มตลาดใหม่และก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยหมายความว่าอะไรหมายความว่าผลิตภัณฑ์เดิมของเราอาจจะไม่เหมาะสมกับลูกค้าใหม่ นะ ต้องสร้างใหม่แล้วครับต้องพัฒนาต้องปรับปรุงใหม่นี่ก็คือกลยุทธ์ของ Ansoff Matrix ก็คือการวิเคราะห์สินค้าของเราการวิเคราะห์ลูกค้าของเราว่าสินค้าของเราถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เดิมควรจะใช้กับตลาดเดิมหรือตลาดใหม่ได้ดีกว่ากัน ผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่ใช้ตลาดเดิมได้ไหมใช้ตลาดใหม่ได้หรือไม่นี่ก็คือกลยุทธ์ที่เราสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดธุรกิจของเราได้ครับในส่วนต่อไปเรามาดูตัวอย่างของการใช้เทคนิคของ Ansoff Matrix กันนะครับว่าเขามีตัวอย่างในการใช้หรือการนำไปประยุกต์ใช้อย่างไรแบบแรกเลยเรามาดูตัวอย่างนี้กัน ในตลาดเดิมนะตลาดเดิมนะครับถ้าเรามีผลิตภัณฑ์เดิมอย่างเช่นจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายนะครับเน้นคุณสมบัติหรือประโยชน์หรือสร้างจุดเด่นแล้วก็ความแตกต่างถ้าเราจัดโปรโมชั่นแล้ว เน้นจุดเด่นแล้วผลิตภัณฑ์เดิมของเรายังคงใช้กับตลาดเดิมได้ดีไหมใช้กับลูกค้ากลุ่มเดิมของเราได้ดีหรือไม่ถ้าใช้ได้ดีหมายความว่าเรายังคงดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องของเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์เดิมต่อเนื่องของเราได้แต่ถ้ามันไม่ดีก็ต้องวิเคราะห์ใหม่แล้วครับ นะควรจะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่หรือไม่ อ่าและถ้าสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ลูกค้าเดิมเราชอบไหม อ่าถ้าชอบหมายความว่าสินค้าใหม่ของเราก็สามารถเจาะตลาดเดิมได้ นะคราวนี้การวิเคราะห์ต่อไปก็คือถ้าสมมุติว่าในตลาดกลุ่มใหม่ล่ะอยากจะเจาะฐานลูกค้าใหม่ล่ะอย่างแรกเลยถ้าเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ควรที่จะนำผลิตภัณฑ์เดิมของเราเนี่ย ไปเจาะในกลุ่มลูกค้าใหม่ก่อน ว่าเขามีความสนใจในผลิตภัณฑ์ของเราหรือไม่ นะ ถ้าเรานำไปใช้ด้วยการพัฒนาต่อยอดนะตอบสนองลูกค้ากลุ่มใหม่แล้วเขาโอเคเขาชอบหมายความว่าผลิตภัณฑ์ของเราก็สามารถดำเนินการหรือเผยแพร่หรือขายในกลุ่มลูกค้าใหม่ได้ยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์นมที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเรามีนมที่ขายในประเทศแล้วเราอยากจะนำนมกล่องของเราเนี่ยไปขายยัง ต่างประเทศเราก็ควรที่จะพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เดิมให้ดีขึ้นตอบสนองลูกค้าต่างประเทศได้มากขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรเราสามารถนำผลิตภัณฑ์เดิมไปขายกับลูกค้ากลุ่มใหม่ได้แต่ถ้า ยังไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควรก็ต้องใช้เทคนิคอันต่อไปก็คือ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาเลยครับเพื่อให้ตอบสนองกับลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เป็นเป้าหมายของเรานี่คือตัวอย่างของการใช้เทคนิค Ansoff Matrix ครับลำดับต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องคำนึงถึงในอนาคตในกรณีที่นักเรียนเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ เป็นเจ้าของสินค้าของตัวเอง นักเรียนจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะนี่คือสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงเลยเนอะอย่างแรกครับกระแสของนวัตกรรมแบบเปิด ไอ้เจ้ากระแสของนวัตกรรมแบบเปิดเนี่ยคืออะไรก็คือการที่มีนวัตกรรมขึ้นมาแล้วเขาเผยแพร่ให้ทุกคนสามารถนำไปใช้งานได้ยกตัวอย่างเช่นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่มีชื่อว่า Arduino ไอ้เจ้านวัตกรรมแบบเปิดเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงใครก็ได้นำไปใช้ไม่มีเจ้าของที่แท้จริง ทุกคนสามารถเข้าถึงนำไปใช้ได้อย่างที่บอกนะครับสามารถนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นก็ได้ ไอ้เจ้านวัตกรรมแบบเปิดเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราเพราะอะไรเพราะในกรณีที่เราไปผลิตสินค้าที่มีคุณสมบัติ คล้ายกับกระแสนวัตกรรมแบบเปิดเราอาจจะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นก็ได้หรืออย่างที่สองเราสามารถนำกระแสนวัตกรรมแบบเปิดมาช่วยในการยกระดับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง นี่ก็คือมุมมองของสิ่งที่นักเรียนจะต้องคำนึงถึงในอนาคตแบบแรกครับ คราวนี้ส่วนต่อไปก็คือ การเกิดธุรกิจภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจแบบแบ่งปันหรือ sharing economy หมายถึงอะไรหมายถึงการร่วมมือกันทำธุรกิจผ่านผลิตภัณฑ์หรือบริการโดยได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งผู้ผลิตและผู้ใช้ครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ ยกตัวอย่างเช่น Uber ยกตัวอย่างเช่น Grab ยกตัวอย่างเช่น Airbnb เหล่านี้หมายถึงอะไรครับ นะหมายถึงผู้ผลิตอย่างเช่นอะไรครับเจ้าของ Uber เจ้าของแอป Uber เจ้าของแอปที่ชื่อว่า Grab เจ้าของแอปที่ชื่อว่า Airbnb เป็นผู้ที่พัฒนาระบบขึ้นมา และผู้ใช้ล่ะผู้ใช้ก็อย่างเช่นคนที่ต้องการใช้บริการรถโดยสารส่วนบุคคล ผ่าน Uber คนที่ต้องการใช้บริการรถโดยสารผ่าน Grab คนที่ต้องการจองที่พักผ่าน Airbnb สามารถได้ประโยชน์ร่วมกัน นะผู้ผลิตก็ได้ในส่วนของ ค่าโฆษณาหรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจผู้ใช้ก็ได้ความสะดวกสบายในการเรียกใช้งานในการใช้บริการต่างๆเหล่านั้นนี่ก็คือธุรกิจภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจแบบแบ่งปันครับ อย่างต่อไปครับแบบที่สามก็คือการเกิดธุรกิจภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจแบบ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย หมายถึงอะไรหมายถึง do it yourself economy เป็นระบบเศรษฐกิจที่ทำขึ้นมาด้วยตัวเราเองครับ อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาถูกใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม สินค้าง่ายต่อการประกอบติดตั้งใช้งานง่ายเอาไปติดตั้งได้เองนี่เราเรียกว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็น ดี ไอ วาย นะอย่างเช่นอะไรครับนี่เลยเก้าอี้ที่ประกอบใช้งานเองได้ แบบง่ายๆนะภายในบ้านเรานะหรืออาจจะมีชั้นวางของที่ประกอบติดตั้งง่ายๆ ธุรกิจหรือสินค้าแบบนี้คือธุรกิจในมุมมองของเศรษฐกิจแบบ ดี ไอ วาย ลูกค้าหรือผู้ที่ต้องการเนี่ย สามารถนำไป ใช้งานเองได้ง่าย ไม่ต้องมีกระบวนการที่ยุ่งยากเลยการเกิดธุรกิจแบบนี้หรือการทำธุรกิจแบบนี้เจ้าของธุรกิจก็ต้องคำนึงถึงนวัตกรรมแนวคิดและก็เทคโนโลยี เป็นสำคัญถึงจะเกิดเป็นเทคโนโลยีแบบนี้ได้เพราะอะไรเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นราคาถูกใส่ใจสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญต้องประกอบและติดตั้งง่ายด้วยถูกต้องไหมครับนี่ก็คือสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงในอนาคตแบบที่สาม คราวนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ประเภท ของนวัตกรรมไปแล้ว นะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆไปแล้วเรามาทำกิจกรรมเรื่องฉันอยู่ประเภทไหนกันครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมกลุ่มให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมเลยกลุ่มละ สามถึงสี่ คนสิ่งที่จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทำนะครับก็คือ ให้เลือกนวัตกรรมรอบตัวเรากลุ่มละหนึ่งชนิด นะใน สามถึงสี่ คนนั้นลองพูดคุยดูครับ นะเราจะเลือกนวัตกรรมไหนดีหนึ่งชนิดพอเนอะหลังจากเลือกมาแล้วให้แต่ละกลุ่ม ร่วมกันระดมความคิดร่วมกันวิเคราะห์ ว่านวัตกรรมที่เราเลือกมานั้นเนี่ยอยู่ในประเภทไหน เพราะเหตุใด อ่านวัตกรรมมีสี่ประเภทใช่ไหมครับที่เรียนไปตอนต้น มีสี่ประเภทนวัตกรรมที่เราเลือกขึ้นมานั้นอยู่ประเภทไหนดีเพราะอะไรด้วยนะ อ่าเพราะอะไรต้องหาเหตุผลสนับสนุนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอแล้วก็อภิปรายร่วมกัน นะ ทีละกลุ่มนะครับทีละกลุ่มนะลองวิเคราะห์ให้ได้ว่าจะเป็นประเภทไหนคราวนี้ถ้านักเรียนลืมไปแล้วว่ามีกี่ประเภทอะไรบ้างก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับอาจจะได้วิเคราะห์ได้อย่างถูกต้อง ถึงตรงนี้นะครับเรามาสรุปการเรียนรู้กันหน่อยว่าเอ๊ะในครั้งนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องใดไปบ้าง เรื่องไหนไปบ้างครับ เรื่องของ ประเภทของนวัตกรรมอ่ามีอะไรอีกครับ เรื่องของ กลยุทธ์ทางการตลาดถูกไหมครับ อ่ากลยุทธ์ทางการตลาด Ansoff Matrix อ่าแล้วมีอะไรอีกเอ่ย ที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เลย เรื่องของ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงในอนาคตถูกต้องไหมครับอ่าว่าถ้าเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง อย่างต่อไป ช่วยกันตอบครับนวัตกรรมมีกี่ประเภทเอ่ย มีกี่ประเภท สี่อ่ามีสี่ประเภทนะครับมีอะไรบ้างครับจำได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูเลยเนอะนะครับมีสี่ประเภท สี่ประเภทนี้ขึ้นต้นด้วยตัว P หมดเลยถูกต้องไหมครับมี Product มี Process มี Paradigm มีอะไรอีกครับ อ่ะลองไปดูถ้าจำไม่ได้นะลองไปทบทวนนะครับมีสี่ประเภทคราวนี้อย่างต่อไปครับการสร้างความเติบโตทางธุรกิจมีหลักสำคัญอย่างไร การสร้างการเติบโตทางธุรกิจมีหลักการสำคัญยังไงครับ ก็ต้องคำนึงนะคำนึงถึง ผลิตภัณฑ์เดิมของเราก่อน ผลิตภัณฑ์เดิมของเรามีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้าง มีอะไรที่ต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นจากเดิมบ้าง นะ วิเคราะห์อะไรอีกครับกลุ่มลูกค้าเดิมของเรา มีความต้องการอะไรเพิ่มอีกไหม นำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่และก็นำสินค้าสู่กลุ่มลูกค้าใหม่ นี่ก็คือหลักการสร้างความเติบโตทางธุรกิจนักเรียนอาจจะนำเทคนิคของ ของใครครับ ของคนนี้นั่นเองกลยุทธ์ Ansoff Matrix มาใช้นั่นเอง ซึ่งมีแนวคิดสำคัญก็คือ การวิเคราะห์สินค้าของเรา สินค้าของเราก็คือสินค้าเดิมนะครับวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าเดิม เพื่อ นำไปสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่และก็กลุ่มลูกค้าใหม่นั่นเองครับนี่ก็คือเรื่องที่เราเรียนรู้ในครั้งนี้และส่วนสุดท้ายครับนักเรียนคิดว่าองค์ความรู้ที่เราเรียนในวันนี้ในครั้งนี้สามารถนำไปต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรครับ อาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวนักเรียนนะครับเพราะนักเรียนไม่ได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าหรือบริการใช่ไหมแต่นี่คือองค์ความรู้พื้นฐานในการนำไปใช้ในอนาคตเพราะอะไรเพราะโลกอนาคตที่นักเรียนจะต้องไปเจอที่จะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจที่จะต้องเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นักเรียนก็ต้องคำนึงถึงอย่างแรกเลยเรื่องของการพัฒนาสินค้า ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านั่นเอง ซึ่งนักเรียนสามารถใช้เทคนิคของ Ansoff Matrix และก็การวิเคราะห์ประเภทของนวัตกรรมไปประยุกต์ใช้ได้ครับ นี่ก็คือองค์ความรู้ที่นักเรียนเรียนไปในเรื่องนี้ เรื่องของประเภทของนวัตกรรม โฟร์ พี of Innovation แล้วเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ